กลับมาอยู่กันต่อในรายการพ่อครัวหัวปั่น หลังจากที่เรากลับมาจากตลาดหัวรถไฟ ในช่วงนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมของและวัตถุดิบต่างๆ ของบะหมี่จอมพลัง มีอะไรบ้างนั้นต้องไปดูกัน ที่นี่เขาทำกันเองแทบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูแดงเขาก็หมักกันเอง แต่เราเนี่ยต้องขออุบไว้ก่อน เนื่องจากเป็นสูตรลับจริง ๆ นะครับ ทุกขั้นตอนในการทำเขาก็เน้นหนักในเรื่องของความเจ้มจน <laughs> ให้เข้มข้น ความพิถีพิถันในการที่จะเลือกเครื่องเทศมาเป็นส่วนผสม ทุกเที่ยงคุณกันและครอบครัวจะต้องมาช่วยกันทำของแบบนี้ครับทำกันแบบไม่รู้สึกเหนื่อยกันเลยล่ะครับ
ก็เมื่อเช้าที่เราเห็นหมูกันนะเยอะๆแยะๆเนี่ยก็คือหมูแดงที่เราทำวันนี้ ก็หมดทำครบที่ซื้อมาเมื่อเช้า เย็นนี้กะว่าหมดแน่นอนนะแล้วก็ที่เห็นใบเตยที่ซื้อกันมาเมื่อตอนเช้าอีกเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเอามาทำอะไรใช่ไหมเราเอามาใส่น้ำซุปนะเพื่อความหอมแต่อย่างอื่นที่อยู่ในน้ำซุปนี่ขอไม่บอกแล้วกันนะขอเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านแล้วกัน นะแล้วก็มีปูจ๋า ปูจ๋านี่ก็คือปูจ๋าของร้านเราจะพิเศษกว่าร้านอื่นก็คือเราจะมีเนื้อปูผสมกับเนื้อหมูแล้วคือเราจะไม่ใช้แบบ ลูกปูจ๋าลูกปูดีกว่าแล้วคือเราจะดูเลยว่าเราจะใช้ไซส์ ใหญ่ทุกตัวนะฮะ ใครสั่งนี่รับรองคุ้มค่ากับราคาแน่นอน20 บาทเองนะแล้วเส้น เส้นเนี่ยเราก็จะยีเตรียมไว้เพื่อไปใช้ที่นู่น เพราะถ้าเรามานั่งแกะไม่ทันแน่นอน แล้วก็จะมีเกี๊ยวทางร้านเนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นเกี๊ยวที่ทำเอง ร้านอื่นเนี่ย ลูกเนี่ย เราจะเป็นจอมพลังอะไซส์เราจะต้องใหญ่กว่าเขา เนี่ยอันนี้คือไซส์เรา คือเราเน้นความใหญ่ทุกอย่าง แล้วก็มีไก่ปีกบนเมื่อเช้า อันนี้ก็คือเรามาทำเป็นไก่นึ่งแล้วก็เอาไปทอด ทุกอย่างนี้จะอยู่ในก๋วยเตี๋ยวหมดเลย ก็คือถ้าใครสั่งพิเศษ ทุกอย่างกับโคตรพิเศษจะมีของทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้คือลูกชิ้นที่เราบอกว่าลูกชิ้นของร้านเราเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นอีกเหมือนกัน ลูกชิ้นร้านเรานี่ ใหญ่นี่เท่าบะหมี่ก้อนหนึ่งได้เลยนะ คืออะไรทุกอย่างที่อยู่ในร้านบะหมี่จอมพลังนี่เราเน้นเรื่องความเต็มปากเต็มคำ ใหญ่กว่าทุกอย่าง เรามาดูแล้วรอต่อไปก็คือ เกี๊ยวทอดที่เรายังตอนนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราทำเกี๊ยวทอดกันก่อน อันนี้คือน้ำหมูแดง น้ำหมูแดงในร้านเราเนี่ย เรา อยากจะบอกนิดนึงว่าเราไม่ได้ใช้แบบ น้ำเปล่าผสมกับสีเพื่อให้เกิดเป็นน้ำหมูแดงอ่ะก็คือเป็นน้ำสีแดงไม่ใช่คือเราใช้น้ำที่ออกมาจากหมูในการอบ นะเราก็จะใช้น้ำ ที่ออกมาจากหมู แล้วเราก็ปรุงพร้อมกับหมูที่เราอบไปนั่นเอง รสชาติของมันจะเป็นยังไงมันจะหอมนะ มันจะหอมกลิ่นของหมู ที่เขาบอกว่ากินน้ำซุปต้มกระดูกหมูความรู้สึกยังไง เราใช้หมูจำนวนเยอะเนี่ยกลิ่นของหมูเนี่ยออกมาชัดเจนแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความข้นของมันเนี่ย คืออยากจะบอกว่าแค่ราดน้ำหมูแดงลงไปในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยนะ จริงๆนะในความรู้สึกนี้คือแบบรสชาติเนี่ยคือมันจะครบออกทั้งเค็ม หวานแล้วก็มีรสมีกลิ่นอ่ะมีกลิ่นความหอม ก็คือพิเศษของเราก็คืออาจจะบอกให้นิดนึงว่าหมูแดงที่เขาบอกว่าหมูแดงอบน้ำผึ้งเนี่ย เจ้าอื่นไม่รู้ว่ายังไงนะแต่เราใส่ เรามีงาเพื่อความหอม อันนี้คือที่เราแบบเน้นเรื่องกลิ่นเรื่องรส หลายๆอย่างอยากจะให้มันครบทุกอย่าง หมูแดงของเราก็จะมี ผสมด้วยทั้งแบบไม่มีมันก็คือเพียวๆเลย แล้วก็แบบมัน มีมันก็จะปะปนกันไปก็คือ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล แต่ทำอันนี้เราก็จะทำรอไว้ก่อน แล้วก็ไปหั่นอีกทีก็ที่นู่น อาจจะมีหั่นที่นี่ไปเป็นจำนวน บางจำนวนนิดหน่อย เพื่อไปถึงจะได้เร็วต่อการขาย เพราะว่าไปถึงนู่นจะ ตั้งร้านและเน้นเรื่องการตั้งร้านแล้วฉุกละหุกกว่านี้เยอะ อันนี้ก็คือการเตรียมของ ก็ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่นานเทียมเจียวก็ basic เนอะเขาก็ทำเองกันทุกร้านป่ะก็น่าจะทำเองกันทุกร้านนะ ก็ทำเองอันนี้ทำเองภูมิใจ อร่อย อร่อยอย่างกระเทียมเจียวนะ คือของเนี่ยอุปกรณ์ในการเตรียมร้านอย่างเช่นเตาแก๊สก็จะไปในรถอีกคันก็คือจะไปถึงที่นู่นก่อนแล้วรถเนี่ยที่เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆในการประกอบอาหารก็จะตามไปทีหลังแต่เวลาจะห่างกันไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะถ้าไปถึงที่นู่นก็น้ำอะไรเนี่ยก็จะไปคันนี้แยกออกไปแต่คันที่ไปก่อนก็จะมีพวก อุปกรณ์ต่างๆแค่นั้นเอง ผักอันนี้เป็นผักกวางตุ้งที่เราทำไว้แล้วก็ ต้องลวกไว้ก่อนเพราะว่าไปถึงที่นู่นเนี่ยไม่มีเวลาแล้วมันไม่มีเวลาแล้วเพราะว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆยกเนี่ยเราก็โหรู้เลยว่าจริงๆนะเราไม่ใช่ผู้ชายอ่อนแอนะแต่เรายกไม่ไหวจริงๆว่ามันหนักนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ปกติที่ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมตะเกียบอะไรไป ของ ถ้วยโฟม อันนี้ถามว่าลูกค้าเรากินถ้วยโฟมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าปกติเรากินชามปกติแต่ถ้วยโฟมเนี่ย สำหรับคนที่อยาก เดินถือกินในตลาดรถไฟคือกล่องเราเนี่ยจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือเทปุ๊บใส่เต็มกล่องปุ๊บแน่นๆเต็มกล่องเลย เพราะหนึ่งปูไข่เป็นลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ห่อมันระเบิดครับบอกเลยว่ามันระเบิดใส่กล่องมันไม่ระเบิดแน่นอนเพราะว่ากล่องเรามันพอดีกับไซส์เรามาก
หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เพื่อพร้อมที่จะขนไปขายที่ตลาดนัดสวนรถไฟ ช่วงหน้าเรามาดูกันว่า เมื่อไปถึงตลาดนัดสวนรถไฟจะเป็นยังไงบ้าง พักสักครู่หนึ่งครับ